ขอความสวัสดีในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายอีกเช่นเดิม มีคนเขากล่าวกันว่าชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยากำลัง นั่นคือคำที่ใช้เพื่อให้เกิดกำลังใจ ในวันที่เจอกับปัญหา เราลองคิดกันดูเล่นๆก็ได้ว่า หากว่าคนเรานั้นมีชีวิตที่ราบรื่นไร้สิ่งกีดขวางอื่นใดเข้ามาเป็นอุปสรรค สบายไปเสียทุกอย่างไม่ขรุขระไม่มีหลุมไม่มีบ่อ เป็นหนทางที่ราบเรียบปูด้วยกลีบดอกไม้หรือดอกกุหลาบ ชีวิตการเดินทางเช่นนั้นก็คงจะไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้น และมันคงจะเป็นชีวิตที่น่าเบื่อหน่าย ไร้ความหมาย และมันคงจะทำให้เราอ่อนแอไม่เข้มแข็ง ไร้ประสิทธิภาพอย่างแน่นอน แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเรามีชีวิตด้วยการต่อสู้เรียนรู้ที่จะเอาชนะความยากลำบาก เอาชนะอุปสรรคนานาชนิดแล้ว มันย่อมจะทำให้ชีวิตเรานั้นมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น ทำให้เราสามารถพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้น พัฒนาจิตใจให้เกิดความเข้มแข็ง ไม่อ่อนแอไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา ตั้งหน้าตั้งตาสู้ด้วยสติปัญญาของตนเอง และย่อมจะประสบผลสำเร็จในที่สุด คนบางคนนั้นอาจจะพ่ายแพ้หรือยอมแพ้กับชีวิตตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นก็มี คนบางคนอาจจะเพียงแค่หยุดพัก ยก เพื่อให้มีกำลังมีแรงเพิ่มขึ้นที่จะต่อสู้กับชีวิตใหม่ต่อไป แต่สำหรับคนบางคนนั้นก็อาจจะไม่ยอมแพ้ อย่างง่ายๆกับโชคชะตาชีวิต ที่ฟ้าได้ลิขิตไว้ด้วยความพยายามอย่างยิ่งของตัวเองหรือด้วยความสามารถของตัวเอง ก็เพื่อเอาชนะปัญหาอุปสรรคของชีวิตให้สำเร็จจนได้ แล้วแต่ว่าใครจะแสดงความอ่อนแอ หรือความกล้าหาญออกมาได้มากกว่ากันเท่านั้นเอง ดังนั้น จงเอาประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเป็นเครื่องสอนใจ ต่อสู้ไปด้วยสติปัญญาเท่านั้นจึงจะชนะอุปสรรคต่างๆได้อย่างราบเรียบ อย่าได้ต่อสู้ด้วยอารมณ์ เพราะว่านั่นมันจะทำให้ชีวิตพังลงได้อย่างไม่เป็นท่านั่นเอง ชีวิตของเราจะเป็นเช่นไร หากเราไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย คนที่ไม่ยอมคิดและคนที่ไม่ยอมลงมือทำอะไร ก็คือคนที่ไร้คุณค่าอย่างแท้จริง ธรรมะข้อคิดดีๆนำมาฝากท่านทั้งหลายณมุมเมืองแห่งโลกใบนี้ ขออนุโมทนากับทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา สมดังใจคิดทุกประการ หากชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสืบต่อไป สาธุ